ดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ตอนนี้บ่ายสองครับพี่น้อง สวัสดีก็มาแล้วครับ บรรยากาศ พู้น เสี่ยบีกำลังสัมภาษณ์ เจ้าของที่ มาปูสาดแล้วพี่น้อง โอ้ แบงค์ ผู้สาวไปไสล่ะ สาวมีบ่ อือ
ตัวว่าคนปูหมดแล้ว
ผู้ใดตั๋วเจ้าแม่
พวกอยู่บ้านนั่นล่ะ
เขาตั๋วเจ้าว่าจั่งใด
ตัวว่าเขาจองหมดแล้วเต็มหมดแล้ว
แม่ เขาคือตั๋วเจ้าคักแท้
มันอีกขั้นหนึ่งว่าสิพามาปูเขาว่าพามายายเครียดนี่เลยให้ลูกพามานี่
โอ้เจ้ามาบ่มื้อแลงนี่
โอ้ยเสียว่าบ่มาเนาะปูสาดไว้เพื่อแห้งหรอ
รู้จักอุ๋งอิ๋งอยู่เดะเนาะ
โอ้ย
เอ้ย ม่วนม่วนมื้อแลง
เปิดเบิ่งซุมือเนาะในโทรศัพท์
โอ้ จนเลาสูนพี่น้องเอ้ย ห่าแดกดาก เขาตั๋วเรา เขาตั๋วเรา เริ่มมาปูสาดแล้วครับพี่น้องครับ นี้เจอกันแน่นอนครับ ป๊าดพี่น้องครับ
พระเอกสุดหล่อมาแล้วครับ
พักผ่อนหน่อยเพื่อน พักผ่อนหน่อย
ครับผม
พักผ่อนหน่อย
พระเอกสุดหล่อของ
สวัสดีครับ
วัดนะครับเมื่อคืนนี้ใครมาเหรอ
สวัสดีครับพัก โอ้ย ยายเดี๋ยววันนี้แกก็มาอีกเดี๋ยว
ยายเหรอพี่สาวเหรอ พี่สาวเหรอ
พี่สาว เดี๋ยววันนี้แกก็มาอีก นั่งฮอ นั่งฮอ ครับพี่น้องบรรยากาศ ฟอร์หน้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็ประดับขึ้น แล้วก็ติดไฟแล้วก็เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ป๋านาย ป๋านาย นี่แหละครับเจ้าของตึกใบหยกครับ
บูย <laughs> แจ๋วมากเลยครับแจ๋วเลย
คิดได้จั่งใดวะ เจ้าของตึกใบหยกครับ แต่แกทำตัวแบบว่า มาทำงานเฉยๆ บ่ทันได้พ้อแม่นุ้ยอยู่มื้อนี้ ครัวเราอยู่ทางใดวะครัว อืม ตุ้มลูกตุ้มเต้าเด้อพ่อ ตุ้มลูกตุ้มเต้าเด้อ ลูกเต้ากำลังนอน โอ้ยแดด เอาก็คือบ่ทันเห็นครัวครัวอยู่ไส ครัวอยู่ไส
ผมก็บ่ฮู้ครับ ผมบ่ฮู้เลย
เออ คือบ่เห็นครัว เฮ้อๆๆอยู่ข้าง แม่ปู แม่ปูครัวอยู่ไส อุ้ย
อาบน้ำก็บ่ฮ้อน
ก็ไปอาบวัด
เอาวัดวิสัย น้ำให้นี่ก็ดีวะ
โอ้พู้นครัว แดดเนาะ
ทั้งแดดทั้งร้อนทั้งลม เจ้าอีหยัง
ไป ย่างเลาะซื่อๆ พู้นครับครัวพี่น้อง ป๊าดผู้สาว ผู้สาวปวดเกี่ยวบ่ ป๊าด ซื้อพัดลมใหม่น่ะ คือบ่ซื้อมาเผื่อแหน่
มันมีเลือกหน่อย
ฮะ
มันมีให้เลือกหน่อย
ตัวจักบาทนี่
800
ฮะ โอ้ชาร์ปอย่างดีเลย อ่า
มันไม่ทน
ไม่ของยี่ห้อข้อยหะ ยี่ห้อหยังมันแรง Hatari บ่
เออหอยฮัตตี ไทย อันนี้กระบุกบ่แห้งกว่า
800เหรอ อันเก่าไปไหนอ่ะ
เก่า
พังเหรอ
มันใบพัดมันแตกแล้วมันอย่างเงี้ย มันทราย
เอานะ
ต้นนั้นก็800เด้เกี่ยว10
บ่
กว่าปีเลยเนี่ย
โอ้มันก็เกษียณแล้วเนาะ10 กว่าปี
โตมันโตโลดกินข้าวไปนั่น
กินแล้วหนึ่ง กินอยู่เซเว่น ไปเซเว่น
ไกลอยู่บ่
บ่ไกลทุกอย่าง20ก็มีหลายหลายไปหารอซื้อฟูกอยู่ ใส่รถ ไปบ่ ทุกอย่าง20
ไปยามใด
ฮะ
ไปยามใด
นี่แล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้ว ซื้อฟูกห้องนอนไหม หลังรถข้อยเอาอีนี่มันออกมันใหญ่โพด
อิหยัง
ตัวเป่าลมข้อยเอาออกมันใหญ่โพดมันขึ้นลำบาก เจ็บไปเอาฟูกน้อยๆ
ผูกคือเสื้อน่ะ
เออเสื้อน้อยๆไปบ่
น้อยๆแล้วที่เหลือมันก็ได้ว่างของไว้ต่างหากมาอีกอันนี้มันตันหมดบัดนี้ช่องตารางมันก็ไว้ของบ่ได้
แล้วก็ แม่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ขนาดกลางเว็นเด้นี่
ขายกระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
นั่งเด้อนั่งเด้อ
ขายกระป๋องเท่าไหร่นี่
กระป๋อง20กับ 25 25 30
20 ถ้า300ได้กี่กระป๋อง ถ้า300ได้กี่กระป๋อง
ถ้าธรรมดาก็จะได้15
300เหรอ ถ้าเหมา500ได้กี่กระป๋อง
พูดแม่พูดแม่
500ก็ได้25
ขาดทุนหรือเปล่า
ได้กำไรอยู่
ไม่ขาดทุนหรอกได้ครึ่งต่อครึ่ง
แล้วจะวันนี้จะหาตังค์มาเหมานะ
โอเคค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
จองไว้ก่อนนะสองกล่อง
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจผู้ใดอยากเหมาน้ำหวานซอยน้ำหวานเรียบเชิญเด้อพี่น้อง กระป๋องละ20 บาท
มีขนมมีกาแฟ
มีขนมมีกาแฟอ้าวฝากพี่น้อง FC เพิ่นอันสนับสนุนแหน่เพิ่งขายใหม่
โอนกินมาม่า
สนับสนุนนะค่ะ เปิดร้านได้ประมาณอาทิตย์กว่าละค่ะ
อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมฝากเป็นกำลังใจครับ
ลูกสาวหล่า
สุเพตาสุยังก็
โซมินตาคาเฟ่
สุ
มิตาคาเฟ่
ค่ะ
มิตาคาเฟ่มีแขวปลอมขายบ่จ้า
บ่มีค่ะ
โอ้บ่มีเนาะอ่ะ <laughs> เอาอย่าลืมเหมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับ เอายัง
เตยล่าบอกเตยเอาแนวให้กินไปกินบ่เอาน้ำเขา
บ่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
หมูให้